สวัสดีครับ ช่อง Joae Channel สูตรหวยคำนวณมาแล้วครับ วันนี้มาติดตามแนวทางลาวพัฒนาเลขจับวิน ใบที่ 1 ครับ เดินมาแล้ว 14 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 15 หลุดไป 1 งวด มาติดตามลาวพัฒนาครับ เลขจับวินครับ เดินมาแล้ว 14 งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 15 งวดมาดูงวดวันที่ 11 ผลคำนวณ 1 2 5 6 7 8 9 ผลออก 138 ล่าง 91 เข้าล่างครับ งวดที่ผ่านมาวันที่ 13 ที่ผ่านมาเลขคำนวณ ได้ 2 3 5 6 7 8 ผลออก 831 โอ้ ตัวเก่าครับ ไม่ต้องคำนวณยากเลย ซื้อตัวเก่าก็ถูกแล้ว ล่าง 88 เข้าล่างครับ งวดที่แล้วก็เข้าล่าง งวดนี้ก็เข้าล่าง อันนี้ใบที่ 1 นะครับ ถ้าอยากได้ให้มันน้อยตัวลงให้ไปจับกับใบที่ 2 นะครับ ใบนี้เป็นใบที่ 1 จะมีใบที่ 2 คลิปต่อไป ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ให้ไปติดตามคลิปเก่าดูนะครับ ว่ามาเดินมาแล้วกี่งวดครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Joae Channel ช่อง Facebook บุญมีลาสิงห์ครับ อย่างเช่น งวดที่ผ่านมาครับ ใบที่ 1 ผลคำนวณได้ 2 3 5 6 7 8 ใบที่ 2 0 1 2 5 8 9 อันนี้งวดที่แล้วนะครับ มาจับชน ก็จะเหลือ 258 นี่ก็จับวินนะครับ บนล่างครับ 258 ก็เข้า 88 ครับ จะได้น้อยตัวลง ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ให้ไปติดตามคลิปเก่าดูนะครับ ว่าเดินเข้ามาจริงไหม เข้ามากี่งวดท่านจะได้รู้ครับ มาดูงวดนี้กันเลยครับ ว่าจะได้เลขอะไรครับ ใบที่ 1 เลขจับวินลาวพัฒนา ใบที่ 1 ผลคำนวณ อันนี้วันที่ 13 งวดที่ผ่านมา งวดต่อไปเป็นงวดวันที่ 15 ครับ งวดวันที่ 15 ผลคำนวณได้ 0124589 ครับ 0124589 ครับ เลขคำนวณ เลขจับวินลาวพัฒนาบนล่างครับ ให้ไปตัดกับใบที่ 2 นะครับ เพราะเลขมันเยอะให้ไปตัดกับใบที่ 2 จะได้เลขน้อยตัวลง ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ